โครงการสุขาดีมีความสุขของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำโดยผู้อำนวยการนิสาบรรจงการ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง ร่วมขับเคลื่อนนโยบายสู่โรงเรียนในเขตพื้นที่ ในการนี้ผู้อำนวยการปิยกฤตชัยมิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะจันทร์พิทยาคาร ได้เห็นความสำคัญของโครงการสุขาดีมีความสุข ของโรงเรียนเกาะจันทร์พิทยาคาร และได้ดำเนินการตามหลัก 5 ส ได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม อีกทั้งยังปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ และรู้จักการใช้ บำรุง ดูแล และรักษาห้องน้ำอย่างถูกวิธี เสริมสร้างความปลอดภัยต่อสุขอนามัยที่ดีของทุกคนในโรงเรียน